สวัสดีชาว FIFA Online 4ทุกคนครับ วันนี้ขอพาทุกคนมาแนะนำกันต่อสำหรับนักเตะคลาสใหม่อย่าง European Best Star ที่เป็นการรวบรวมนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จากการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติทวีปยุโรป โดยที่นับเฉพาะฟอร์มตั้งแต่รอบน็อกเอาท์เป็นต้นไปเท่านั้น และค่าพลังต่างๆ ก็จะอ้างอิงจากผลงานจากสถิติ รวมไปถึงถ้าใครได้รับรางวัลอย่างพวก MVP หรือดาวซัลโวก็จะยิ่งได้รับค่าพลังที่สูงไปด้วย และที่สำคัญครับในคลาสใหม่นี้ก็จะมีนักเตะบางส่วนที่มีการปรับมีการเพิ่มรูปร่างหน้าตาเข้ามาใหม่ โดยที่คลิปในวันนี้ขอหยิบนักเตะ EBS มาแนะนำอีกสัก 3 คนแล้วกันครับ จะมีใครจากประเทศไหน และค่าพลังโหดน่าใช้อย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า คนแรกเป็นกองหน้าพลังม้าขวัญใจเด็กผีสำหรับ Ruud van Nistelrooy ศูนย์หน้าชาวฮอลแลนด์ครับที่ย้ายมาจาก PSV แล้วมาเทพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงถล่มทลายกระจุยกระจายจนช่วยให้ต้นสังกัดคว้าแชมป์ได้มากมาย เช่นเดียวกับเจ้าตัวครับที่มีสถิติการถล่มประตูในสีเสื้อปีศาจแดงดีมากๆ แล้วจากฟอร์มการเล่นนี้เองก็ต่อยอดมายังทัวร์นาเมนต์ทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะพี่รุดครับแกเป็นขุนพลตัวหลักของอัศวินสีส้มชุดลุยศึกยูโรปี 2004 โดยที่แกก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับยิง 4 ประตูจาก 3 เกมแรก แต่ว่าน่าเสียดายครับที่ไปไม่ถึงฝันทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศได้แต่ก็พ่ายกับโปรตุเกสไป แต่ถึงอย่างนั้นครับ Ruud van Nistelrooy ก็ยังจบทัวร์ด้วยการเป็นรองดาวซัลโว และได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั้นด้วย และสำหรับในเกมครับนี่คือกองหน้าสายทะลุช่องที่ใครเป็นสไตล์แทงทะลุให้กองหน้าวิ่งฝ่าแนวรับเข้าไปจบ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การเล่นมาก เพราะทั้งความเร็ว ทั้งการไปกับบอลก็ถือว่ายอดเยี่ยมแถมรูปร่างของนิสเตอรอยเองก็มีทั้งความแข็งแกร่งตัวสูงทำให้สามารถปะทะและเบียดเอาชนะแนวรับได้ไม่ยากเย็น อีกทั้งการยิงการจบสกอร์ก็ทำได้เฉียบคม เข้าขวาเนี่ยยิงหายได้ทุกระยะ แถมยังมีพลังแฝงอย่าง power header ที่ทำให้เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีก ดังนั้นถ้าใครเป็นแฟนผี หรือทำ full ฮอลแลนด์อยู่แล้ว ก็อย่าลืมเรียกใช้พี่ม้าไปเสริมคมแนวรุกกันด้วยนะครับ คนถัดมาเป็นสุดยอดกองกลางแห่งทัพอินซีเหล็กสำหรับ Michael Ballack อีกหนึ่งนักเตะที่หลายคนชื่นชอบครับ แล้วมักจะจดจำเขาจากการเป็นพระรองในทัวร์นาเมนต์สำคัญพอย้อนกลับไปในทัวร์นาเมนต์ยูโรปี 2008 Michael Ballack รับหน้าที่เป็นกัปตันในครั้งนั้น และพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ก็น่าเสียดายครับที่แพ้ให้กับสเปนในรอบชิง แต่จากผลงานที่ทำได้ 2 ประตู และพาทีมเข้าชิงได้เนี่ยก็ทำให้บัลลักครับได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เช่นกัน และสำหรับในเกมครับบัลลักเป็นกองกลางที่ครบเครื่องไม่แพ้กับรุดกุลิตเลยเพราะด้วยรูปร่างที่ตัวสูง มีความแข็งแกร่งและตัวบัลลัก EBS เองก็มีความหนาขึ้นกว่าเดิมด้วย สามารถเล่นเกมรับได้ดี เบียดปะทะได้ ส่วนเรื่องเกมรุกไม่ต้องกังวลเลยครับ วิ่งเร็ว มีความคล่องตัว พาบอลขึ้นไปเองก็ได้ จะจ่ายบอลไกลก็ดี แต่ที่โหดสุดเลยคือการจบสกอร์ของบัลลักยิงไกลบอลพุ่งสะใจ ไม่ว่าจะซัดจากระยะไหนก็ตาม ตัวนี้ของมันต้องมีเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำ full team เยอรมัน เรียกได้ว่าตัวนี้ครบเครื่องจบทุกเรื่องในตัวเดียวเลย และปิดท้ายด้วยสุดยอดกองหน้าฟอร์มเทพแห่งศึกยูโรสำหรับ Fernando Torres ศูนย์หน้าทีมชาติสเปนครับที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนเกิดมาเพื่อทัวร์นาเมนต์ยูโรเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเป็นส่วนสำคัญกับทัพกระทิงดุในชุดที่เอาชนะเยอรมันและคว้าแชมป์ได้ในปี 2008 โดยที่ตอเรสครับคือผู้ทำประตูชัยให้ทีมคว้าแชมป์ในรอบชิง และได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในครั้งนั้นด้วย แถมรอบถัดมาครับในปี 2012 แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงเหมือนครั้งก่อนก็ตาม แต่ก็ยังสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์นั้นได้ จากการทำไปถึง 3 ประตู ซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือการยิงได้ในรอบชิงชนะเลิศอีกแล้ว ในเกมที่สเปนถล่มอิตาลีไป 4-0 ถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ยูโรเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันได้สำเร็จ และสำหรับในเกมครับตอเรสร่างใหม่ที่ผมยาวขึ้นเซอร์ขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเติมคือความเร็วในการทะลุทะลวงนี่ไม่ต่างจากตัวไอคอนเลย เพราะตอเรส EBS ครับให้ค่าพลังสปีดต้นเริ่มมาที่ 111 ความเร็ว 112 อันนี้คือแค่เริ่มต้น จังหวะกระชากแตะบอลหนีเนี่ยพุ่งได้ใจ และเรื่องของการหาช่องหาพื้นที่ตัดแนวรับตอเรสทำได้ดีมากอยู่แล้ว และแน่นอนว่าในเรื่องของการจบสกอร์ก็คมมากไม่แพ้กัน โดยเฉพาะจังหวะปั่นโค้งๆครับตอเรส EBS ยิงได้ดีจริงๆ ใครที่มองหาหรือลังเลที่จะเสริมตอเรสตัวนี้เข้ามา บอกได้คำเดียวเลยครับว่าห้ามพลาด เพราะวิ่งเดือดหาช่องโหด และยิงคมมากจริงๆ โดยเพื่อนๆทุกคนครับสามารถหานักเตะ European Best Star มาเสริมแกร่งให้กับทีมของคุณได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online 4 บอกเลยว่าคลาสนี้นักเตะโหดๆเท่ๆมากันเพียบ ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ EA Sport FIFA Online 4 Thailand เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ